บีม กวีฉีกทุกกฎของคนรักอวยพรวันภรรยาด้วยการยกสิ่งนี้ให้ เป็นคู่รักลูกดกครอบครัวอบอุ่นมากๆสำหรับบีม กวี และออยอติพร เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆของพวกเขาพร้อมทายาททั้ง4คนอยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล ล่าสุดเมื่อถึงวันเกิดแม่ออยหนุ่มบีมได้ยกพวงมาลัยมาไหว้พร้อมอวยพรวันเกิด โดยโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว @แบมกวีเผยภาพมอบพวงมาลัยสวยๆให้ภรรยาพร้อมแคปชั่นระบุว่า สุขสันต์วันเกิดคุณออยอติพรภรรยาของบีม กวีหมามีของทีพีอัยวาอัญญาผู้คุมกฎของบ้าน ผู้จัดการของช่องบีมอยูแชนแนลซิสของเพจออยซิสตอรี่ทุกหน้าที่คือสมบูรณ์แบบครับผมยืนยันได้ มีความสุขมากๆนะที่รักงานนี้คนบันเทิงและแฟนคลับต่างแซวกันยกใหญ่เคารพภรรยาถือว่าเจริญเจริญ พร้อมทั้งอวยพรวันเกิดให้สาวออยจำนวนมากเลยทีเดียว